ไปหมอบรอหลอยเครื่องบินแป๊บฟับแหม อุ้ย ลิงเนี่ยดีปะผมติดไอ้นี่ไม่ได้เนี่ย สวย โดน เออ <laughs> easy โยซาบดีไปรุ่นอเมริกาดีไปรุ่นดูไบดีไปรุ่นชาวไทยทุกคนกันด้วยนะฮะโอ้โหมากันเต็มเลยมากันตรึมมากันตรึม วันนี้นะครับเราอยู่กันในเกม Battlefield 2042 กันนะท่านผู้ชมนะเป็นเกมแบบว่าแนวยิงปืนนะครับท่านผู้ชมนะอันนี้วันนี้เราจะมาแบบว่าขับรถยิงเด็กกระโปรงซะหน่อยในเกมนี้นะฮะท่านผู้ชม เอาดีเอาดี เอ้ยเราจะไม่ใช่ขับรถยิงนี่เราจะเอาปืนมายิงฮอนะครับยิงพวกเครื่องบินรบนะสวยเราลิงก่อนให้มันสกัดกั้นกันนั่นก่อน ผมจะลิงอีกรอบหนึ่ง มาละ มึงโดนรอบนี้ ยังไงยังไงอุ้ยอุ้ยอุ้ย หมอบหมอบ มันล้มแล้วมันล้มแล้วมันล้มแล้ว ว้า โหสไนโคตรแม่น เลือดมันเหลือนิดเดียวเพื่อนยิงหน่อย บ้ากะ อันนี้มันเป็นเกมคอมนะท่านผู้ชมนะมีเล่นในส่วนของคอมพิวเตอร์ PC PS4 PS5 นะครับโอ้โดนยึดแล้วเหรอตรงนี้ ผมไปขึ้นไปด้านบนก่อน อ้าว เฮ้ย แม่ง ล็อกลิงไม่ทัน เนี่ยตึกมันเยอะว่ะผมว่ามุมนี้มันไม่ค่อยโปร่งนะเวลาจะไล่ยิง เฮ้ย เกือบตายแม่งเอ้ย เฮ้ยโอ้โห เฮ้ยแอนตี้ร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล 24 ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า 400,000 คน เติมเกม Valorant ใช้เพียงแค่ Riot ID ในราคาที่ถูกและคุ้มกว่าเติมเองถึง 10% ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด 10 เดือน สามารถเติมเกมได้บนเว็บไซต์ Richman Shop หรือเติมได้ที่ช่องทาง Line Official @richmanshop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตรเติมเกมคุ้มๆ Roblox gift card Riot Steam บัตร Grab บัตร LINE Tinder อยากเติมเกมแบบคุ้มๆ สุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลัง ต้องนึกถึง Richman Shop No 1เรื่องเติมเกม และถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมเกมดีๆ ต้องติดตามเพจ Richman Shop ไว้ด้วย เอาล่ะ ไปสนุกกันเลย vehicle นี่ว่านี่เป็นเครื่องบิน ป้องกันนะนี่นะท่านผู้ชมนะ ป้องกันในพวก ยานเกราะนะ โอ้ตรงนู้นแม่งตรงนู้นเดือดกันแล้วเพื่อน ผมลิงก่อน สวย มันไกลโพดผมเข้าไปช่วยไม่ได้ตรงนู้นนะครับ แต่ยิงอย่างเงี้ยยิงอย่างเงี้ยได้อยู่ สวยสวยระเบิดระเบิด เอาดีเอาดีสาดไปก่อนสาดไปก่อน ลิงเลยลิงเลย ยิงต่อต้านก่อนครับคนดู ถึงไหมเนี่ย อุ้ยฮอผมระยะไม่ถึงวะผม mark ได้แต่ผมยิงไม่ถึงนะ เนี่ยฮอผมต้องเข้าใกล้กว่านี้นะครับ เฮ้ย เฮ้ย ไอ้บ้า แม่งเข้าไปยึดบ้านกูแล้วนั่นน่ะ สวย สวย โอ้ โอ้โหยิงมันตั้งนานเอาให้ตายเพื่อนโอ้บอสเราโอ้ my god ขี่ตั้งรถถังนั่นน่ะ ให้คนเข้ามาได้ไงวะ เอาเลยดิเอาเลยเอาเลยดิ เดี๋ยวผมตั้งป้อมไว้รอยิงแม่งเลยเนี่ยกวาดให้หมดเลยเนี่ยแถวเนี้ย อ้าว ยิง มาอีก อย่าหนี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  ยิง เอาดิ เบิ่ม <laughs> อันนี้อีกคันหนึ่ง ล็อกออน ไปเลยจ้า มันยิง flare ยิง flare คนดู ระบบป้องกันมัน เฮ้ยเฮ้ย ว้า โอ้ยมันยังไม่ตายเหรอวะไอ้ลำนี้ ยังเลือดเหลืออีกเหรอโอ้โห เอาว่า บอกเลยไม่ แค้นนี้ต้องชำระคนดู ไหน ผมหาฮอมันก่อน มาบินโฉบ ไหนไหน นั่นไง วี หนีไปหนีไป ผมต้องเอาไอ้นี่แหละคนดูผมบอกเลยเอาไอ้นี่ให้ได้ มันอาจมากเลยนะแม่งมันบินมาโฉบไปโฉบมาเนี่ย นั่นแหละผมจะลิงค้างไว้ก่อนนะ นี่ผมบอกเลยตายดอกนี้ โอ้ย โคตรแค้นอ่ะโคตรแค้นไหนลำเนี่ย สวยมันแตกยังวะ น่าจะแตกกันแหละคนดู เฮ้ย เครื่องบินรบเราตึงอยู่แล้ว มาว่ะมาว่ะ ลิงก่อนเลย เอ๊ะมันยิง anti-air พอดี ไม่ใช่มันยิงระบบป้องกันมันพอดี มาดิมาดิ ตั้งปึ๊บ เตรียมตัวยิงสวนนะคนดูนะ สาดไปก่อน สาดไปก่อน อ้าว แต่ผมเสกอันนี้มาก่อน Ranger มาช่วยรอ ช่วยผมยิง
Got the message.
ไปไหนวะ ไอเครื่องบินนั่นน่ะไอฮอน่ะ anti-vehicle ลูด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  สวยสวย เอาว่าเอาว่า โดนอยู่โดนอยู่ แต่ไงก็สู้ AA missile ไม่ได้นะ นั่นไงนั่นไงนั่นไงมาละ ไอ้นี่น่าจะหมดแล้วอุ้ย มันยังเหลือมันยังเหลือ รอมันจะพลิกลำกลับมานะคนดูนะ มันเล่นสเต็ปได้เนี่ย เครื่องบินเราไปไหนวะ เนี่ยผมอยากจัดการมันมากเลยแต่ผมยิงมันไม่ได้ รอ ไอ้ Black Hawk นั่นน่ะ ยิง anti ช่วยก่อน อ้าวมึงเข้ามาระยะยิงอย่างนี้พอดีเลย ระยะอย่างนี้เลย เย้มันหลบไปหลังนั่นละ เอาว่าเอาว่า ไปเพื่อนมันมาอีกแล้ว <laughs> ไม่ได้ move on สักที ไม่กล้าลงมานะคนดูมันไม่กล้าออกจากมุมนั้นเลยถ้าออกปุ๊บมันโดนไล่ยิงไง สวยสวยเราต้องยิงช่วยเครื่องบินเรานะครับท่านผู้ชมนะ อุ้ย เอาดิเอาดิ นิ่งๆอย่างนั้นดินิ่งๆอย่างนั้นดิ โดนอุ้ยปืนไหม เครื่องบินมันจะแตกนะเครื่องบินมันจะแตก <laughs> ไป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  สวย Spawn on you Spawn on you ลิงนี้ก่อนนะ อันนี้ผมแบบเอา AA missile มารอยิงอย่างเดียวเลยนะนี่คนดู สวยผมเดี๋ยว mark ก่อน mark ดีๆก่อน นั้นโดนนะผมไม่ได้ mark ผมไม่ได้จะ mark ยิงโดน โอ้โห พอดีเป๊ะเลย โดน A1 A5 ยิง AM1 A5 ยิงครับร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล 24 ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า 400,000 คน เติมเกม Valorant ใช้เพียงแค่ Riot ID ในราคาที่ถูกและคุ้มกว่าเติมเองถึง 10% ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด 10 เดือน สามารถเติมเกมได้บนเว็บไซต์ Richman Shop หรือเติมได้ที่ช่องทาง Line Official @richman shop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตรเติมเกมคุ้มๆ Roblox gift card Riot Steam บัตร Grab บัตร LINE Tinder อยากเติมเกมแบบคุ้มๆ สุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลังต้องนึกถึง Richman Shop No 1เรื่องเติมเกม และถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมเกมดีๆ ต้องติดตามเพจ Richman Shop ไว้ด้วย เอาล่ะ ไปสนุกกันเลยรถถังนะฮะ เนี่ยผมจะมาแบบรอแบบลอยเครื่องบินนะ เอาไหนลง โอ Ranger เราลงมาอยู่นั้น Ranger เรายังไม่ตายนี่หว่าใช่ไหม ขึ้นหน่อยพวกขึ้นหน่อย หัดไปก่อนเลย โอ้ เนี่ยผมรอลิงไอ้พวกเครื่องบินอยู่นะนี่ไง ไปหมอบรอหลอยเครื่องบินแป๊บฟับแหม อุ้ย ลิงเนี่ยดีป่ะผมติดอันนี้ไม่ได้เนี่ย สวย โดน เออ <laughs> easy เอาอีกสักคันนะอีกสักลำ อุ้ยเมื่อกี้นี้แม่งมันติดไอ้นี่พอดีมันยิง flare พอดีคนดูไม่ยิง flare มึงโดน แบบไอ้นี่เลย โอ้โอ้โอ้ โดนหลอยโดนหลอยคนดู ผมมัวแต่สนใจด้านบนนะครับลืมดูเลยด้านล่าง ลงเติมลงเติมลงเติม กูลง flare ใหม่ก่อน ไหนวะตรงไหนตั้งได้ เฮ้ย ปิ้ว เอาดิสวย <laughs> easy อีกลำหนึ่งปิ้ว เอ้ยโดนอยู่โดนอยู่แต่ไม่ตุย เอาดิ โอ้ยิงอ้าวได้ ลิงก่อน กูก็มึงอีกสักรอบนี่นะ อีกสักรอบก็ไหวอีกสักรอบก็ไหว ไม่มีกระสุนนะถ้าเพื่อนเรามันลงกระสุนให้เนี่ยโอเคบ้างเลยนะ โดนหน่อยโดนหน่อย วิ no ammo แล้วว่ะคนดู เฮ้ย ว้า อันนี้แม่งเล่น snipe โหดจังเลยวะ แล้วสาย support ผมมาลงได้แค่ไอ อะไรนะ ยานวินอันนี้ด้วยนะ โอ้ไม่มีใครลงอยู่แถวนี้เลยเหรอวะ
We've secured Delta sector.
เดี๋ยวผมไปหามุมยิงดีๆก่อน บ้ากะ ยิงฮออย่างเดียวมาเพื่อยิงฮอนะคนดูนะเนี่ยฮอมันไปไหนหมดวะ นั่นไงนั่นไง อุ้ยผมต้องล็อกเป้าให้มันแดงก่อนนะมันถึงจะติดตาม missile อ่ะ โอ้ภาพเป็นกระสวยเกม ว้าวทำไมกูตายอีกแล้ว <laughs> What the heck บ้า บ้าเกินไปแล้วอ่ะ ดูนี่ไงไอ้นี่มันมี snipe อยู่เหรอ เวอร์ เวอร์นะเราอ่ะเวอร์นะเรา ว้าวนะลือเวอร์นะเราโอ้ยนี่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 ของดีตัวนี้ โอ้ เนี่ยพอผมเล็งแดงปุ๊บมันยิง flare เลยนะถ้ามันมี flare กันนะแต่บางคนมันแบบ กดทีหลังอ่ะบางคนแม่ง strafe โคตรดีแล้วเล่นนะคุณดูนะ ลงฟับ โอ้ อุ้ย อุ้ยอุ้ยกูจะตาย
Stay in this fight much longer. Stop them!
ลิงดิเพื่อน เฮ้ยทำไมมันชอบหลุดเรดาร์วะ อ้าวไอ้ มึงกวนตีนกูนะนี่
Full of Delta sector.
เฮ้ย มันกวนมาคนดูไอ้นี่ สวย เนี่ยมันไม่ค่อยลิงอ่ะคุณดู ปืนยิงต่อต้านเราไม่ work เลย แต่อย่างน้อยก็ทำให้มันระแวงได้นะคุณดูนะ เวลามันจะโดนเรายิงอ่ะ เย้ เอาว่ะโอ้มาแล้ว ฟู สวยเพื่อนสวยเพื่อนเอาหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อย ว้าสไนแม่งก็อย่างแม่นโอเคนะท่านผู้ชมนะก็ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับวันนี้พี่โก้ขอตัวก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า bye จ้าร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล 24 ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า 400,000 คน เติมเกม Valorant ใช้เพียงแค่ Riot ID ในราคาที่ถูกและคุ้มกว่าเติมเองถึง 10% ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด 10 เดือน สามารถเติมเกมได้บนเว็บไซต์ Richman Shop หรือเติมได้ที่ช่องทาง Line Official @richman shop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตรเติมเกมคุ้มๆ Roblox gift card Riot Steam บัตร Grab บัตร LINE Tinder อยากเติมเกมแบบคุ้มๆ สุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลังต้องนึกถึง Richman Shop No 1เรื่องเติมเกม และถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมเกมดีๆ ต้องติดตามเพจ Richman Shop ไว้ด้วย เอาล่ะ ไปสนุกกันเลย